เจริญพรคุณโยมนะเดี๋ยว จะพาไป เช็คความเรียบร้อยนะเช็คงานเช็คงานตรวจงาน พื้นที่บริเวณด้านหน้าของสถานปฏิบัติธรรมอริยมุนี เสียงดังไหมเสียงดังมาก เมื่อวานนี้ลองเอา จอบมาแซะกันแล้วดินแข็งมาก ดู สภาพ ลองเอาจอบแล้วไม่ไหวนะวันนี้ก็เลยต้องใช้ เครื่องทุ่นแรง เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ปกติจะใช้ ใบเป็น ใบเอ็นนะแต่ว่าวันนี้ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ดินแข็งมากแล้วก็หญ้า หญ้าต้องบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นหญ้าอะไรนะแต่ว่า รากนี่เหนียวเลย เลยต้องใช้ เปลี่ยนวิธีนะเปลี่ยนวิธีมาเป็น ใช้เครื่องตัดหญ้าแทน เปลี่ยนใบเป็นใบเหล็กเลยเห็นไหมเนี่ยขนาดขนาดเครื่องใบเหล็กก็ยังแบบ ดูดิ เสียวเสียวหินกระเด็นมาใส่ นะพื้นที่ตรงนี้นะก็จะ เป็นพื้นที่ต้อนรับแหละถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนหน้า นะก็ต้องปั้นคันคูตรงนี้ใหม่ทั้งหมด แล้วก็ปลูกต้นไม้นะเพื่อความร่มรื่นนะให้ นางพระแม่ธรณี โอ้ย นะได้ อยู่ในพื้นที่ที่ชุ่มเย็นนะ ก็จะปลูก ต้นไม้ บัว ในบ่อนี้คือ น้ำมันแห้งเร็วไปนิดนึงเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนเนาะ นะบ่อไม่ใหญ่นะบ่อไม่ได้ใหญ่มากเพราะนั้น น้ำจะแห้งเร็วพอแห้งเร็วเสร็จแล้วเนี่ยบัวก็เติบโตได้ไม่เต็มที่ เราต้องขยันเติมน้ำ ให้ดูพระแม่ธรณี ปรับข้างบนได้ไหม โอ้ขนาดขนาดใช้ ใช้ใบเลื่อยแล้วนะโอ้ย เสียว เมื่อวานจอบ ถากไม่เข้าอ่ะ เนี่ยแข็งเป๊กเลย เพราะว่าเป็นดินที่ขุดออกมาจากบ่อนะแล้วก็ แล้วก็เอามาปั้นเป็นคันดิน ก็เลยทำให้ มันมันมันแข็งมากดินแข็งมากๆ ที่อื่นพอใช้จอบ ถากหญ้าได้นะได้หญ้าได้แต่ว่าตรงนี้นี่ไม่ไหวจริงๆ เออ สุดตรงนี้สุดยอมแพ้ต้องยอมแพ้ ต้องยอมเขา อ่ะก็ค่อยๆปรับภูมิทัศน์ไปนะฮะ คุณโยมค่อยๆปรับไปเดี๋ยว น่าจะได้นั้น ที่ ที่คาดไว้เนี่ยก็คือเป็นเป็นพื้นที่ส่วนหน้าที่ไว้ต้อนรับญาติธรรมเนาะคนผ่านไปผ่านมา เนาะก็จะได้สามารถที่จะ แวะกราบไหว้สักการะบูชาเนาะเพราะว่าเป็น พระแม่ธรณี นะบีบมวยผมซึ่งเป็นที่ สักการะบูชาของ คนทั่วไปอยู่แล้วเนาะ ก็จะทำให้เป็นพื้นที่ที่สามารถเข้ามาแต่คนผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบไหว้ได้นะตามความนับถือตามความศรัทธา นะเป็นมงคลชีวิตเนาะเพราะว่าเราทำมาหากินอยู่บนพื้นดิน เนาะแถวนี้เขาก็จะปลูก ปลูกไร่มันสำปะหลัง นะน้ำท่าก็ อ่าต้องต้องรอตามฤดูกาลน่ะนะถ้าใครที่ขุดบ่อกักเก็บน้ำไว้ได้ก็ก็มีน้ำใช้ แต่ว่าพื้นที่ไหนไม่มีบ่อก็ต้องรอฝนฟ้าตกตามฤดูกาล เพราะฉะนั้นก็นี่แหละก็ต้อง นะพึ่งนะบารมีของพระแม่ธรณีเนาะให้ ช่วย นะเรื่องของ การปลูกพืชการทำเกษตรต่างๆนะก็ขอพรขอบารมีจากนะ พระแม่ธรณีนี่แหละคุ้มครอง นะได้ ผลตามที่คาดไว้นะ ได้ กำนี้กำไรจากการ ประกอบอาชีพ เนาะ ทำนาบ้างนะทำไร่มันสำปะหลังบ้างนู่น แล้วก็ คาดว่าจะเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์กับ ชาวบ้านแถวนี้ด้วยเนาะ ข้างบนปรับเลยไหมปรับที่ข้างบนเลยไหม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคุณโยมก็เดี๋ยวเอาไว้ นะมีความคืบหน้าในการปรับปรุงพื้นที่ นะ landscape ตรงนี้นะมีความคืบหน้าอย่างไรก็จะนำมาให้รับชมกันในคลิปต่อๆไปนะเจริญพร